เรื่องเล่าจากศรัทธาสู่โชค 12 ล้าน ณ บ้านเล็กๆ ในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ มีหญิงวัยกลางคนชื่อนางทัน ที่เก็บความเชื่อและศรัทธาในหลวงปู่สวงไว้ในใจมานาน วันหนึ่งเธอพร้อมครอบครัวได้เดินทางไปวัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษเพื่อกราบขอพรจากสรีระสังขารของหลวงปู่ เธอก้มกราบแล้วตั้งจิตแน่วแน่ อธิษฐานขอเพียงมีเงินสักก้อน จะได้ทำบุญอุทิศให้พ่อแม่ผู้ล่วงลับ รวมทั้งถวายบูชาคุณหลวงปู่ด้วยความศรัทธาสูงสุด คืนนั้นเอง ขณะเธอกำลังเคลิ้มจะหลับ เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆข้างหู 286 286 เธอสะดุ้งเบาๆ แต่จดจำเลขนั้นได้อย่างแม่นยำ รุ่งเช้า เธอออกไปหาลอตเตอรี่ตามเลขนั้น และได้มาสองใบที่ลงท้าย 286 เมื่อผลสลากออก เลขที่หนึ่งคือ 873286 หัวใจของเธอเต้นแรง น้ำตาแห่งความยินดีไหลออกมาเงียบๆ เธอถูกรางวัลที่หนึ่งถึง 12 ล้านบาท เธอเก็บเรื่องเงียบไว้หลายวัน อยู่กับหลานสองคนด้วยความระมัดระวัง จากนั้นจึงบอกลูกชาย พากันไปขึ้นเงินและแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน และแล้วเธอก็ได้กลับมาที่วัดไพรพัฒนาอีกครั้ง คราวนี้พร้อมเงินถวายหลวงปู่ และความตั้งใจให้หลานชายบวชทดแทนคุณต่อหน้าท่าน เรื่องราวของนางทันจึงกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานแห่งศรัทธา ที่เชื่อมโยงระหว่างใจคนกับพลังที่เหนือคำอธิบาย